สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันอะไร เป็นวันอะไร ทุกคนไม่ใครไม่รู้ก็จะเอานะคะทุกคนก็คือวันที่ EXO comeback นั่นเอง ก็วันนี้เราจะมา react เนาะก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสามสี่สิบ ใช่เวลาเป็นบ่ายสามสี่บ่ายสามสามสิบเก้าแต่ตีไปสี่สิบวันที่เจ็ดมิถุนายนนะคะทุกคนก็คือ รอเวลา EXO comeback เนาะก็ วันนี้ไม่จะไม่ เราก็จะมารอตอนสี่โมงเย็นนะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันวันที่ EXO comeback ทุกคนก็น่าจะรู้กันใช่ไหม ก็ตื่นเต้นอ่ะโหสิบแปดเดือนอ่ะสิบแปดเดือนของการที่แบบ ไม่มี comeback นะทุกคนแต่แบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ตื่นมาคือตื่นมาแบบช็อก EXO ล้านแตกล้านสอง ก็เลยแบบโอ้โห ล้านสองยอดล้านสองกับวงเก้าปีเป็นอะไรที่แบบดีจังอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย แบบขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบ คือพอขัดคือเพื่อ EXO ขนาดนี้แบบ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เป็นวันที่ออกมาแล้วทุกคนก็ เป็นเพลงเลท เจ็ดขวบ เจ็ดขวบทุกคน <laughs> ก็เราจะมาดูกันว่า ผู้ชายสามสิบมาทำเพลงเลทเจ็ดขวบจะเป็นยังไงกันนะเนาะก็ รอ reaction เพลง Don't Fight the Feeling นะคะทุกคนไป <gasps> ตื่นเต้นอะตื่นเต้นจริงๆวันนี้ใส่เสื้อ ใส่เสื้อแบบสีมงคลด้วยนะทุกคนสีฟ้า โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะคะทุกคนบาย ทุกคนคะตอนนี้บ่ายสามห้าสิบห้าแล้วก็ เอาจริงป่ะตอนนี้คือแบบว่ามือสั่นไปหมดเลยเว้ยแบบ ยังไงดีอะ มัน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 เหมือนใหม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันตื่นเต้นตอนเนี้ยตื่นเต้นมากๆเลยอะตื่นเต้นจนแบบว่าถ้าเกิดแบบมีมีมีที่ชีพวัดชีพจรอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะรู้เลยว่าแบบหัวใจมันเต้นมากเต้นแรงมากเลย ทุกคนเหลือห้านาทีโอ้ย <laughs> เหลือห้านาทีแล้วทุกคนก็ เราจะเราดูพร้อมกันนะว่าเป็นเพลงเพลงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยตื่นเต้นมากจริงๆทุกคน คือแบบ มันตื่นเต้นอะ โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเราเรามาเดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวเรามาบ่ายสามบ่ายสามห้าสิบเก้าแล้วเราก็มารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยตื่นเต้นจริงๆเลยเนี่ยแบบ Special Album EXO Comeback Don't Fight the Feeling นะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามหนึ่งนาทีแล้วนะทุก
หนึ่งนาทีแล้วนะทุก
คน ก็คือ ตื่นเต้นอะตอนนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรอะ ก็คือเตรียมอยู่หน้า YouTube แล้วนะทุกคนว่าแบบ โอ๊ยมันตื่นเต้นอะทุกคนก็คืออันนี้จะเป็นยาวๆกันเลยเนาะก็ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแบบตื่นเต้นจริงๆเลยทุกคนก็คือ สี่โมงแล้วทุกคน สี่โมงแล้ว เฮ้ย สี่โมงแล้วนะทุกคน พูดทุกคนกี่รอบแล้วเนี่ยช่างมันนะ สี่โมงทุกคนสี่โมงแล้วสี่โมงแล้วสี่โมงแล้วค่ะทุกคนสี่โมงแล้ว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  Don't fight the feeling เสร็จแล้ว ยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลงอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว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 โอเค โอ้ย แป๊บนึงนะทุกคน อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะทุกคน โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ มาแล้วทุกคน
불빛의 모든 것이 드러났을 때 외로운 서킷 위로 시작된 주행 모든 걸 잃어봐야 해. You must admit it. 그래야 진짜 리얼한 자유를 얻지. 들킬 틈은 달려 감정 다 놔서 그거 하나 믿어 yeah. 잘못에 취한 채 그럼 좀 어때 다 해도 돼 너의 겁없는 네가 보고 싶다. 바닥부터 올라간 너잖아. 뭘 참고만 있어 네 젊음도 많아. 지금 할 수 있는 미친 짓. Don't fight the feeling. 없는 대로 가 babe. Don't fight the feeling. 너를 멈추지 마. Don't fight the feeling. Yeah. Don't fight the feeling, yeah. Don't fight it. Don't. No place, no town that we can go. 항상 why not 부딪혀봐. 지금 내게 그게 정답이야.
อ้าวใช่ปะ
매일 밤 죽어도 아침이면 숨쉬어
<laughs>
같아. 완고한 이성에 쓸리면 안 돼. 방향 위를 질주해.
ไอ้ โอ้ my god พี่ Feeling. ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ชักกี้ชักกี้ เฮ้ย โหทุกคน คือเอาจริงๆป่ะ คือน้ำตาไหลเลยอะแบบ เขาได้ comeback แล้วทุกคน EXO ได้ comeback แล้วนะทุกคน ครั้งนี้มีพี่อีด้วยทุกคนแบบพี่อีแบบที่มีตอนร้องด้วยคือแบบ ยังไงดีอ่ะ ร้องไห้ทำไม โอเคทุกคน มันมีความสุขมากเลยอะแบบ มันเป็นของขวัญ EXO-L เนาะ โห แบบโคตรมีความสุขอะ โคตรดีแบบ มันมีความสุขอะว่าแบบเขาได้ comeback แล้วอะทุกคนแล้วเขาก็แบบ โห <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะนอกจากดีใจก็ ขอบคุณ EXO-L ทุกคนที่ยังอยู่กับ EXO นะทุกคนก็ คัมแบ็คครั้งนี้ก็มาสู้ๆกันนะเพราะว่า EXO อะทำทำให้ EXO-L แบบ ด้วย ด้วยความรักจริงๆอะไรเงี้ยแบบ มอบมอบให้ EXO-L จริงๆแล้วทุกคน ก็ อืม ขัดกับอารมณ์เพลงเลยไหมแบบร้องไห้เลยอะ ก็ทุกคน ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันพูดไม่ออกอะแบบดีจังที่เขาได้ได้ได้ comeback ด้วยกันแล้วก็มันจะดีถ้าเกิดมัน come เก้าคนเนาะแต่แบบเจ็ดคนก็ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย ดีใจอะมันดีใจทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย แบบ EXO คือความสุขจริงๆอะไรเงี้ย ก็ ก็โอเค react ของอันนี้ก็มีเท่านี้ ก็ support EXO กันมาเรื่อยๆนะทุกคนก็ สู้แล้วก็เดี๋ยวหลังจากอันนี้เดี๋ยวจะไปฟังอีกเพลงในอันนั้นอีกสี่เพลงเนาะมันมีห้าเพลง ก็โอเคตามนั้นทุกคน โอเคงั้นก็ <laughs> โอเคนะทุกคนก็ ถ้าพูดถึงเพลงถ้าพูดถึงการเต้นก็ถามว่ามันเป็นไง เอ็ม วี ก็แบบ มันก็ ด้วยความที่เร็วเนาะแบบเขาเรียกอะไรแบบชันยอนแบ็คยอนก็ก็รีบเข้ากรมอะไรเงี้ยก็มีมันก็ตามตามความรวดเร็วของอันเนี้ยก็ถือว่า อันนี้แล้วเอาพี่อีเข้ามาได้ด้วยนี่คือแบบพีคสุดๆแล้วอะไรเงี้ย ก็เออก็รู้สึกว่าแบบโหมันต้องเต้น คือต้องเต้นเว้นที่ให้พี่อีเพื่อเอาพี่อีมาใส่ในในนี้อีกอะก็แสดงว่า EXO คือพยายามที่เขาจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อเขาพยายามที่จะ comeback ให้เป็นของขวัญ EXO-L จริงๆอะทุกคน มันมีความสุขเนาะ ก็ตามนั้นค่ะทุกคน We are one EXO สลาจ้าบ๊ายบาย จบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย